ไป็นหม้อหอนเสียเรื่องติดตุ่มพาอปลาดําเรื่องปลาอเนปําอปลําพอเนะไครดหอบ่รปลากระตาปลากระตาลูกเป็ดลูกไก่น้ำหวานนะแมซุมน้ำหวานนู้น

จากดินกอกหาเมืองคงนี่ประมาหากิโลเมตรหาบอกแต่มาหากิโลเมตรซิบก่อนอุ้ยเบะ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 มือที่ทำมุสุ่มไปก็ยังยังบโทราเห็นยังแซ่บเนาะเดี๋ยวขอขี่ไปเลยกันไปถ่ายบรรยากาศตลาดเมืองคงไอเบิงทำมุส้่มมาหาบางทีเด็กพอคนดังนะเมืองคงนี่โอ้มวีบาวปลาไหเลย bộ wow, một like, right. ui nào một tí đường sửa xong sàn đây một chào quần áo quá ตลาดไทยเบื้องอีกทางมุ่ง้มตลาดเช้าเมืองคงเมืองคงเสโดฮะสินมัวมัะโอ้ินมูลายดิ เซตโชวมาแต่ละต๊ะพักกูโตมกสิเกคล้ายหกหาก็เป็นแปดกลัมเอามาทีนี้ยก็เต็มหมดนะเอาสีพ้พี่นังยจุมจุ่สมสันเรี้สันคอยค่อยเนี่ย เป็ดไก่นี่ยปเ็ทหมมฮอร์เสียเรื่องจีดจุ่มาพอเปลากพงเรื่องเร่องปลางเนาะปกรรงกือันีคือักเางยอนเดมาทน ปลากระเต้าปลากระเต้าอ่าบนี้ก็มีอีกโุุ้เอ้ยไม่ไม่ไม่ แก้วไ่อายาหอยอระโดดอันมไนี้อันนี้คือบรรยากาศตลาดเสาเมืองโครเชอร์ในจังวัดสุเจ้ามาขายเครื่อง้ายลา้ข้นมาหล่อลายนี่ตลาดกะชิมีเครื่องสดเนาะมีพักมีสีนี่ phong đúng thì các oh, <coughs> chị các chị các chị các này ô lì là lì minh đi tắm chung chú ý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  được ý chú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  ý โอ้บริสิายของหวานขนมหวานเข้าปุ้นยอลุกซีนสุ้นรนกาวพัด nằm bán nó thèm cơm nằm bán nó thế nói mà chơi chơi không lại đi cho <cười》>. không <t när để sSLI> เดีย๋ยวนี่จะขายของบานโซนเปนโเลยเนาะจะขายของตุ้มกันเนาะเบื่ลายพักกับพักเบือคายขนมกับายอะขนมเนาะวะอเหอโอ้ว,วันนี้ฝากโดด่

โบ่จะมาจะ้าเอาเลยมึงท่านในหอดิท่านในหอดวถึงโลถึงแล้วเปล่เอาอย่างไหนสิถอดโล่แล้วล่ะว่างหันถึงโล่งอดีขนาดนี้เลยมาจะเบี้ยรึ อีกสองสองไอยสะละจะเป็นเมคานอ่ะอ้นนี้กล่า,กกา,าเก่ง <laughs> นกนไดเม้ย่าข่ากอลีกดได้ <laughs> ะละอะไรละะวันนี้ราก็ใครคล้ายกับโรเนตอะร่ะคะ ทางผู้ชมวันนี้ฮักอ่ะประจ่ายตลาดเรียบร้อยเลาวเบิ่งเครื่องเครื่องอยู่นู้นมออดก็เต็มเลยนี่มามีอ่าลุงตลาดมาซื้อเครื่องสรรองข่าวดาวตอนแรกตลาดตลาดยังก่อนฝาบันดานแกนฝาบันดานแกนมุ่งคงสิโดนแห่งสวรรค์ท่านผู้ชมเลยอือหือกินขนมวะ จุ <mile inside> <Z az pi> ๊หมดไหมโอเคตาม zoom สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สีฟ้าไว้สำเนียเนาะมบรรยากาศมาตลาดตลาดยามเช้าเลยครับมาไทยบรรยากาศในเมืองเนาะโอเคทุกคนที่เราติดตาม zoom เนอร์ได้เข้ามาเบิร์กใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกลังใจให้เอาเอ็ดคลิปนี้เลยตาผู้ชม พอกันขีหนามันก็ต้องลับไปก่อนบายสบายดี